ไม่มีหรอกอัจฉริยะ มีแต่ความทุ่มเท Michelangelo กับรูปปั้น David Badass Paragraph Podcast quote ไหนเจ๋งๆ paragraph ไหนน่าสนใจ ข้อความไหนโดนใจ ไม่ว่าจะเพลง หนัง หนังสือ ศิลปะ มา People เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง สวัสดีค่ะ แจนจาก Badass Paragraph นะคะ ถ้าพูดถึงหนึ่งในผู้สร้างสรรค์งานศิลปะชิ้นเอกของโลกเนี่ย เราแวบแรกขึ้นมาก็จะนึกถึงโมนาลิซาหรือรูปปั้น David ถูกไหมคะ ซึ่งรูปปั้น David เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เด็กที่เคยเรียนศิลปะต้องเคยฝึก drawing หรือฝึกวาดกันมาบ้างเนอะ ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงรูปปั้น David ที่แกะสลักโดย Michelangelo หรือ Michelangelo นะคะ เป็นหนึ่งในศิลปิน master ที่อยู่ในยุคเดียวกับเลโอนาร์โด ดาวินชีเนาะ ว่ากว่าจะมาเป็นรูปปั้น David ที่สูงถึง 5 เมตรเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงแล้วทำไมใครๆที่ไปอิตาลีสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะค่ะที่เมืองฟลอเรนซ์น่ะต้องไปชื่นชมความงามของหินอ่อนแกะสลักรูปนี้เนอะที่แบบโอ้โหหล่อสรีระสวยงามเลยแล้วก็ยืนอย่างดั่งทูตสวรรค์นะคะ ไปทำความรู้จัก Michelangelo หรือว่า Michelangelo ศิลปินชั้นเอกนะคะหนึ่งในผลงานชิ้นเอกของเขากับรูปปั้น David ที่ยืนมานานถึง145ปีกันค่ะ คราวนี้เรามาเริ่มกันที่ประวัติโดยย่อของ Michelangelo หรือ Michelangelo นะคะว่าเป็นใครนะคะ Michelangelo เนี่ยเป็นทั้งประติมากร จิตรกรแล้วก็สถาปนิกคนสำคัญแห่งยุคเลยนะสองเลยก็ว่าได้นะคะคือเขามีผลงานสุดยอดด้านประติมากรรมชนิดที่แบบว่าหาคนเทียบได้ยากมาก อย่างงานแกะสลักหินอ่อนรูปปั้น David แล้วก็เปียตานะคะที่เป็นงานประติมากรรมชิ้นเอกของโลกเลย <coughs> ขออภัยค่ะ หรือว่าอย่างงานด้านจิตรกรรม <coughs> ก็ยอดเยี่ยมมากอย่างเช่นภาพเขียน The Creation of Adam นะคะมีชื่อเสียงที่เรียกได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยก็คือจะอยู่ในโบสถ์น้อยซิสตีนนะคะส่วนผลงานด้านสถาปัตยกรรมเนี่ยก็โดดเด่นไม่แพ้กันเลยอย่างมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ที่เป็นสถาปัตยกรรมชั้นยอดของโลกนะคะ Michelangelo เนี่ยเป็นผู้ที่มีอิทธิพลต่อการพัฒนาศิลปะตะวันตกมากที่สุดคนหนึ่งแล้วก็เป็นหนึ่งในศิลปิน ผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคเรเนซองส์เลยก็ว่าได้ทัดเทียมกับเลโอนาร์โด ดาวินชีเลยที่มีชีวิตอยู่ในช่วงยุคเดียวกันนะคะ Michelangelo เนี่ยเรียกได้ว่าเติบโตมาบนกองหินเลยก็ว่าได้ค่ะก็คือเป็นชาวอิตาลีที่เกิดมาช่วงปี 1475 ที่หมู่บ้านคาปริสนะคะในแคว้นทัสกานีซึ่งเป็นเมืองหลวงของแคว้นก็คือเมืองฟลอเรนซ์นะคะซึ่งเป็นเมืองที่เขาเติบโตมาพ่อของเขาเนี่ยมีเหมืองหินอ่อนแล้วก็มีฟาร์มเล็กๆอยู่คือเรียกได้ว่า Michelangelo เนี่ยจับค้อนจับสิ่วจับมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะซึ่งเขาก็ได้ซึมซับความสามารถพิเศษเหล่านั้นมาในช่วงปี 1488 เนี่ยเขาถูกส่งต่อไปเรียนภาษาที่เมืองฟลอเรนซ์ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้สนใจทางด้านภาษาคือวันๆเขาเอาแต่ฝึกแบบว่าคัดลอกภาพเขียนตามโบสถ์อะไรเงี้ยแล้วก็ <coughs> ขออภัยค่ะ ไปอยู่ร่วมกับจิตรกรคนอื่นนะคะ ซึ่งในเมืองฟลอเรนซ์ช่วงนั้นเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางแห่งศิลปะแล้วก็การศึกษาเลยก็ว่าได้นะคะ คือมีประติมากรจิตรกรชื่อดังที่สร้างผลงานมากมายให้ Michelangelo ได้ศึกษาหรือเรียนรู้นะคะ แล้วเขาก็ได้ไปอยู่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ก็คือโดเมนิโก เกลาดิโอนะคะ เป็นจิตรกรชื่อดังในขณะนั้นนะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเขียนภาพเฟสโกหรือว่าภาพปูนเปียก เขาก็อยู่ได้กับเขาไปอยู่กับอาจารย์ประมาณปีเศษ ก็เลยถูกส่งตัวไปทำงานตามคำร้องขอของผู้ปกครองเมืองฟลอเรนซ์ในช่วงนั้นก็คือลอเรนโซเดเมดิซีนะคะ ในระหว่างที่ทำงานให้ลอเรนโซเดเมดิซีเนี่ย Michelangelo เองอ่ะก็มีผลงานเป็นภาพแกะสลักบนหินอ่อนหลายชิ้นอย่างเช่น Madonna of the Stair หรือ The Battle of the Centaur นะคะในปี 1492 คำถามถัดมาคือทำไม Michelangelo ถึงมีความสามารถที่สร้างผลงานที่ดูสมจริงได้ขนาดนั้นนะคะ เป็นเพราะว่าเขาศึกษาสรีระจากศพค่ะมันมีความน่าสนใจตรงนี้ เมื่อลอเรนโซเดเมดิซีเสียชีวิตไปอะค่ะ Michelangelo ก็ออกมาทำงานของตัวเองพร้อมกับพัฒนาฝีมือทางด้านแกะสลักเนาะ ระหว่างนี้เขาก็มีผลงานการแกะสลักหลายชิ้นเลย รวมทั้ง Crucifix ซึ่งเป็นรูปปั้นพระเยซูนะคะ เป็นงานแกะสลักไม้ที่เรียกว่า polychrome wood นะคะ ก็คือการนำเอาไม้มาประกบขึ้นไปเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วค่อยแกะสลักจากไม้ที่ประกบขึ้นมานะคะ ซึ่งงานแกะสลักนี้ทำให้กับโบสถ์ซันโตเดสปิริโตที่เมืองฟลอเรนซ์นะคะ เพื่อเป็นการตอบแทนที่ให้เขาอะ ได้ศึกษาสรีระ มนุษย์จากศพ เพราะว่าเขาปั้นรูปปั้นนี้ให้ก็เลย ได้ศึกษาสรีระจากศพที่โรงพยาบาลของโบสถ์นั้นนะคะ เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงค่อนข้างที่ทำงานได้ดูแบบว่าสมจริงมากกล้ามเนื้อต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ จนถึงตอนปี 1496 เนี่ย Michelangelo อ่ะได้ย้ายมาอยู่ที่กรุงโรมนะคะ เขาได้สร้างผลงานชิ้นเอกชิ้นแรกของโลกขึ้นมาในวัยเพียง 24 ปีเท่านั้น เมื่อปลายปี 1497 นะคะเขาได้รับการว่าจ้างจากพระคาร์ดินัลนะคะ ให้ทำงานแกะสลักหินอ่อนที่ชื่อว่าปีเอตะนะคะ เป็นรูปปั้นพระแม่มารีกำลังประคองร่างของพระเยซูนะคะ ที่เพิ่งอัญเชิญลงมาจากกางเขนนะคะ Michelangelo เนี่ยใช้เวลาไม่ถึง 2 ปีงานก็เสร็จสมบูรณ์เลย ผลงานที่ออกมางดงามสมจริงแบบทุกๆรายละเอียดเลย สร้างความอัศจรรย์ใจแก่คนที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมาก แล้วก็ถือเป็นผลงานชิ้นเอกชิ้นแรกที่เขาทำสำเร็จด้วยวัยแค่ 24 ปีเท่านั้นนะคะ เปียต้าเนี่ยเป็นหนึ่งในงานประติมากรรมที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของโลกอันหนึ่งเลย แล้วก็ปัจจุบันนี้เก็บรักษาไว้ที่มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ในนครรัฐวาติกันนะคะ เป็นหนึ่งใน magnet ที่ทำให้ผู้คนมาเยี่ยมชมมหาวิหารแห่งนี้อย่างคับคั่งตลอดทั้งปีนะคะ คราวนี้เรากลับมาที่รูปปั้น David บ้างนะคะ ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยมีโปรเจกต์หนึ่งค่ะที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อตอน 1464 เป็นการแกะสลักหินอ่อนขนาดยักษ์นะคะ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผู้ว่าจ้างเขาตั้งใจจะให้รูปปั้น David เนี่ยอยู่บนหลังคาโบสถ์แห่งเมืองฟลอเรนซ์ซึ่งหินอ่อนอันนี้ถูกขนมาจากเมืองคาราล่าเพื่อใช้สลักรูปปั้น David นะคะ ศิลปินคนที่รับงานนี้ก็คืออากอสติโน ดิตุกซิโอนะคะ สลักขึ้นโครงแล้วแหละ ขึ้นช่วงขากับช่วงเท้าแล้ว แต่ปรากฏว่างานก็ต้องหยุดชะงักลง แล้วก็ถูกยกเลิกในที่สุดนะคะ และศิลปินผู้ที่มารับช่วงต่อก็คือโดนาเตโลอาจจะเคยคุ้นๆได้ยินกันนะคะ เป็นประติมากรชื่อดังเนาะ ซึ่งเป็นผู้ดูแลโปรเจกต์นี้ก็ดันเสียชีวิตลงอีก ต่อมาคนที่รับช่วงต่อคนที่ 3 เป็นอันโตนิโอ ลอสเซลิโนซึ่งมารับช่วงต่อ แต่ไม่นานก็ถูกยกเลิกสัญญาจ้างไปนะคะ หินอ่อนก้อนยักษ์อันนี้จะเลยถูกทิ้งให้อยู่ในสภาพที่ไม่เป็นรูปเป็นร่างอะค่ะ แบบว่าถูกทิ้งร้างนานจนถึง 26 ปี จนกระทั่งเริ่มมีการสอบหาศิลปินที่จะมาสานต่องานนี้ให้ลุล่วงหรือสำเร็จไปนะคะ โดยมีเงื่อนไขอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ คือคนที่จะมาทำงานนี้ต้องเป็นยอดฝีมือเท่านั้น แล้วก็ทำให้มันเสร็จสิ้นสักทีนะคะ เพราะว่าทำกันมาแบบเกือบ 40 ปีแล้วนะคะ ซึ่ง Michelangelo เนี่ยได้ ฝากผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่กรุงโรมไปแล้วกับรูปปั้นพระแม่มารีปิเอตาที่เล่าไปนะคะ เมื่อตอนปี 1499 เนาะคราวนี้ Michelangelo เขาได้กลับมาที่เมืองฟลอเรนซ์แล้วก็ได้รับการทาบทามให้ทำงานแกะสลักหินอ่อนชิ้นใหญ่ที่มีขนาดรวมฐานเกือบ 5 เมตร ก็คือรูปปั้น David อันนี้แหละ ซึ่งเป็นโครงการที่เริ่มมา 40 ปีแล้ว Michelangelo เนี่ยเขาได้รับงานนี้ตอนที่เขามีอายุ 26 ปีเท่านั้น แล้วเขาใช้เวลาในการแกะสลักราวประมาณ 3 ปี ซึ่งเป็นช่วงปีระหว่างคริสตศักราช 1501 จนถึง 1504 นะคะ 3 ปีเท่านั้นก็แกะสลักหินอ่อน ใหญ่ขนาดนั้นนะเกือบ 5 เมตรเสร็จนะคะ คือแบบหินอ่อนที่แบบไม่มีใครสนใจเหลียวแลมานาน 26 ปีอ่ะเขาแกะออกมาจนกลายเป็นแบบโอ้โหวีรบุรุษผู้สง่างามเลยราวกับผู้วิเศษเนี่ยแบบถูกเนรมิตขึ้นมานะคะ แล้วก็กลายเป็นผลงานที่มีชื่อเสียงมากที่สุดชิ้นหนึ่งของเขาเลย แล้วก็วันที่ จะเอาหินอ่อนอันเนี้ยรูปปั้น David อันเนี้ยไปจัดตั้งที่ไหนนะคะ ก็คือจะมีคณะกรรมการของเมืองอ่ะผู้ทรงคุณวุฒิอ่ะมาร่วมกันนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ ซานโดร บอตติเซลลีกับเลโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ยถูกเรียกมาเพื่อพิจารณาสถานที่ตั้งของรูปปั้น David นี้นะคะ และด้วยความที่ขนาดมันใหญ่โตเนอะแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างมาก ซึ่งความตั้งใจแรกอ่ะอยากไว้ ตั้งบนโบสถ์ของฟลอเรนซ์ใช่ไหมยอดโดมโบสถ์แต่ครั้นี้เขาก็เลยเปลี่ยนสถานที่เลือกไปตั้งที่จัตุรัสเปียซาเดลลาซินยอเรียหน้าวังปาลาโซเวซิโอนะคะ ซึ่งต่อมาในปี 1873 เนี่ยรูปปั้น David ถูกย้ายไปไว้ที่หอศิลป์ค่ะแกลเลอเรียเดอะอะคาเดเมียนะคะ ก็คือส่วนเดิมที่ตั้งอยู่ที่จัตุรัสเปียซาเดลลาซินยอเรียเนี่ยได้ถูก ย้ายเนาะมาตั้งอยู่ที่ใหม่ แล้วก็ตรงนั้นน่ะกลายเป็นรูปจำลองของรูปปั้น David ที่ตั้งไว้แทนนะคะ ก็จะเป็นรูปหินอ่อนแกะสลัก David เนี่ยก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองฟลอเรนซ์ตลอดมาจนถึงณปัจจุบันนี้เลย คราวนี้รูปปั้น David ทำไมถึงมีเสน่ห์มากขนาดนี้นะคะ คือถ้าให้มองใน detail ก็คือ David เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของความงามของพละกำลังแล้วก็ความสมบูรณ์แบบเลยก็ว่าได้นะคะ เราจะได้เห็นแม้กระทั่งเส้นเลือดที่มือเนอะกล้ามเนื้อที่แบบว่าโอ้โหดูได้รูปแล้วก็ดูได้แบบสัดส่วนสมสัดส่วนมาก หรือการยืนที่ทิ้งสะโพกข้างหนึ่งอย่างเงี้ยเพื่อให้เกิดข้อถกเถียงกันว่าเอ๊ะตกลงอะ David ยืนมองอะไร คือสัดส่วนมันดูแปลกๆนิดนึง หรือว่าอีกทั้งโครงสร้างหน้าที่แบบว่าค่อนข้างจะแบบหล่อเหลาดังเทพประทานเลย หรือว่าแบบผมลอนหยักอ่อนนุ่มนะคะ รับกับโครงหน้าที่ดูสุขุมแล้วก็ฉลาดของเขานะคะ หรือว่าศีรษะกับมือขวาที่ดูใหญ่ไม่สมส่วน แต่อวัยวะเพศดันเล็กนะคะ ซึ่งมีคนตั้งข้อสงสัยว่าทำไม จูของ David เนี่ยไม่ใหญ่รับกับสัดส่วนรูปร่างที่ดูกำยำของเขา จริงๆมีบทความที่ตั้งข้อสันนิษฐานเนี่ยค่ะกล่าวไว้ว่ามีอยู่2เหตุผลค่ะที่ทำให้รูปปั้นของ David เนี่ยมีองคชาตขนาดเล็กนะคะ ข้อที่1ก็คือองคชาตที่เห็นอยู่เนี่ยน่าจะอยู่ในสภาวะที่ไม่แข็งตัวนะคะ ซึ่งย่อมเล็กกว่าขนาดที่ควรจะเป็นในชีวิตจริงอยู่แล้วนะคะ กับข้อสันนิษฐานที่2ก็คือบอกว่ามันเป็นค่านิยมทางวัฒนธรรมในยุคกรีกของยุคนั้นค่ะ คือเป็นการแสดงออกถึงความเป็น การแสดงออกถึงความเป็นเพศชายเนี่ยที่สมบูรณ์มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับองคชาตว่ามันต้องใหญ่ แต่กลับเป็นสมองแล้วก็พละกำลังมากกว่านะคะ คือในยุคกรีกเนี่ยมีความเชื่อว่าผู้ชายที่ดีในสมัยนั้นต้องฉลาด มีหลักการ มีปรัชญา มีความเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นสัดส่วนของอวัยวะเพศมันเลยถูกลดทอนความสำคัญลงมา คือการมีอวัยวะเพศที่ใหญ่หรือยาวเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความโง่เขลาและตัณหาค่ะ มันเป็นความอัปลักษณ์ ซึ่งก็สอดคล้องกับรูปปั้นของ David ที่หัวของ David จะดูโตกว่าเนอะ ซึ่งแสดงถึงความเฉลียวฉลาดสติปัญญาของคนในยุคนั้นนะคะ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะเลยทำให้ David เขาดูมีเสน่ห์แล้วก็ดูมีชีวิตชีวานะคะ ถัดมานะคะคือ David เขายืนทำอะไรนะคะ จากข้อสันนิษฐานนะคะระบุว่า David จริงๆแล้วว่ากำลังอาจจะยืนประจันหน้ากับยักษ์นามโกไลแอดอยู่นะคะ ส่วนสีหน้าแววตาแล้วก็มัดกล้ามของเขาเนี่ยอาจจะแสดงถึงความตึงเครียดที่เกิดขึ้นก่อนการต่อสู้นะคะ บางย่อหน้าจากหนังสือ A Little History of Religion นะคะ ผู้เขียนโดยริชาร์ด ฮอลโลเวย์นะคะ เขาเล่าเรื่องราวการต่อสู้ของชาวอิสราเอลในแดนคานาอันกับชนเผ่าพื้นเมืองนะคะ มีตอนหนึ่งพูดถึง David ไว้ว่า วันหนึ่งขณะที่สองกองทัพเรียงแถวเข้าปะทะกัน โกไลแอดก้าวขาออกมานะคะ ก้าวมาข้างหน้าเพื่อท้าประลองเดี่ยวกับใครก็ตามในกองทัพของซาอูล แต่ไม่มีใครจากฝ่ายอิสราเอลเสนอตัวนะคะ จนกระทั่งเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งค่ะก้าวออกมารับคำท้า แต่เขากลับถูกเยาะเย้ย แล้วก็เด็กหนุ่มอย่างเขาเหรอจะมาสู้นักฆ่ามือฉมังอย่างโกไลแอดได้นะคะ เด็กหนุ่มคนนั้นนะคะ ตอบกลับไปว่าก็ทำแบบเดียวกับที่ข้าปกป้องฝูงแกะของบิดาจากเหล่าหมาป่าไงเล่านะคะ แล้วเด็กหนุ่มคนนั้นก็คือ David เนี่ยแหละ เขาก็เลยใช้บ่วงเชือก เหวี่ยงก้อนหินนะคะแล้วก็กระแทกกับขมับของโกไลแอดจนล้มลงไปเลยนะคะก่อนที่จะใช้ดาบของโกไลแอดนี่แหละตัดหัวของเขาทิ้งไปนะคะเหตุการณ์นั้นก็เลยได้สร้าง David ให้กลายเป็นวีรบุรุษคนใหม่ของชาวอิสราเอลนะคะแล้วก็กลายเป็นกษัตริย์ในเวลาต่อมาถ้าจากตำนานนะคะจะเห็นได้ว่า David สามารถล้มยักษ์โกไลแอดได้ด้วยมือเนอะแล้วก็มันสมองของเขามันอาจจะเป็นเหตุให้ว่าทำไม Michelangelo ถึงปั้นมือขวาของ David ให้ใหญ่กว่าความเป็นจริงนะคะแล้วก็เห็นเส้นเลือดที่มันปูดโปนดูเป็นชายที่มีพละกำลังออกมาซึ่งในยุคนั้นนะเชื่อกันว่าคนที่มีมือใหญ่อะค่ะคือลักษณะที่แสดงถึงความแข็งแรงหรือความแข็งแกร่งของเพศชาย คราวนี้กลับมาที่ความยิ่งใหญ่ของ Michelangelo กันบ้างค่ะ Michelangelo เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นศิลปินเทพประทานก็ว่าได้เพราะว่าเป็นผู้สร้างสุดยอดศิลปะ3แขนงนะคะจนได้รับฉายาว่า The Divine One นะคะเขาคือศิลปินที่สร้างสรรค์สุดยอดงานศิลปะทั้งประติมากรรมจิตรกรรมและก็สถาปัตยกรรมนะคะอีกทั้งยังเป็นกวีที่ มีผลงานมากกว่า300ชิ้นนะคะเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากที่ผลงานชิ้นเอกของโลกทั้ง3สาขาของเขาเกิดมาจากฝีมือในคนหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ Michelangelo เนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่เรียกได้ว่าทุ่มเทให้กับการทำงานศิลปะมากที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะเขาเริ่มทำงานในฐานะศิลปินตั้งแต่ตอนอายุ 14 เนาะแล้วก็ถวายชีวิตทำงานศิลปะมาตลอดจนถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วเขาก็ยังเป็นผู้ที่ทำงานศิลปะรับใช้พระสันตะปาปามากถึง 9 พระองค์นะคะงานแกะสลักเนี่ยยังคงเป็นสิ่งหนึ่งที่เขารักมากที่สุดเสมอแล้วเขาก็แกะสลักชิ้นงานเนี่ยอยู่ที่บ้านจนเกือบถึงวันสุดท้ายของชีวิตเลยซึ่งไม่กี่วันก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะคะด้วยวัย 89 ปีในปี 1564 เขายังแกะสลักชิ้นงานอยู่เลยนะคะชิ้นงานนี้เรียกว่าลอนดาดินีปีเอตานะคะเดี๋ยวเราขึ้นภาพไว้ให้ดูนะคะ พระสันตะปาปาจูเลียที่2ถึงกับกล่าวไว้ว่าทรงยินดีที่จะบั่นทอนชีวิตของท่านลงเพื่อแลกกับชีวิตของ Michelangelo ให้ยืนยาวออกไปอีกนะคะ Michelangelo เนี่ยจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นสุดยอดศิลปินแห่งยุคเรเนซองส์เป็นหนึ่งในศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลของโลกนะคะสุดท้ายค่ะ badass paragraph ขอยกคำจากศิลปินผู้ที่เป็น Divine One ผู้นี้นะคะ บอกไว้ว่า if people knew how hard I work to get my mastery you wouldn't call it genius Michelangelo นะคะถ้าผู้คนรู้ว่าฉันทำงานหนักเพียงใดเพื่อให้ได้มาซึ่งความเชี่ยวชาญของฉันแล้วอะพวกเขาจะไม่เรียกสิ่งนั้นว่าอัจฉริยะหรอก สิ่งที่ Michelangelo ฝากไว้ให้กับโลกอะค่ะไว้ให้กับคนรุ่นหลังๆได้ศึกษาต่อถือว่า ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นคุณูปการต่อโลกมากๆนะคะและที่เหนือกว่าความอัจฉริยะก็คือเราได้เห็นถึงความทุ่มเทกับศิลปะดั่งชีวิตของเขานะคะคำนี้ไม่เกินจริงเลย ขอขอบคุณข้อมูลที่อ้างอิงมาด้วยนะคะ จากตะเกียง .com becommon.com นะคะ Wikipedia Smart History Get Art Explain ด้วยนะคะ ฝากติดตาม badass paragraph ใน EP ถัดๆไปด้วยนะคะ พอดีเพิ่งหายป่วยมาเสียงอาจจะหายๆไปบ้างเป็นบางช่วงนะคะ แล้วก็บางหัวข้ออาจจะใช้เวลารวบรวมหรือเวลาตัดนิดนึงนะคะ มาช้าบ้างต้องขออภัยนะคะ ดีใจที่ตอนนี้มีผู้ตามติดตามเกิน 500 ซับแล้วนะคะเราจะไป1,000 ซับด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ EP นี้สวัสดีค่ะ